ดยนี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวอันนี้คือเงินของเอม็มทุกวันนี้ได้เงินแบบนี้แล้วเขาก็ต้องมาแกะแบกด้วยน้องจัดเลยบอกว่าวันหลังใครจะให้ก็ไม่ต้องแบกเนาะไม่ต้องท <ำ S 1> ป็ทเสียงทำ <c oughs> ไมต้อง <c oughs> ทำเสียงสองเลยไอสองเพราะว่าตอนนี้เริ่มไม่มีเงินใช้แล้วพ่อแม่ไม่พ่อแม่ไม่ให้เงินใช้เลยแล้วจัดมันก็มายืมเงินหนูอีกใส<ช>่กระเป๋าร,รู้ยุงครับคนรถพี่เอ็มอ่ะแต่ แท็กซี่แบบนี้ก็เลยต้องแกะให้มันก่อนไม่งั้นจะน่าเกลียดมากให้พี่แท็กซี่แกะแม็กเองหนูขอยืมก่อนนะเดี๋ยวหนูมาคืนเป็นพยานนะห้าร้อยบาทที่เอาคืนนะทุกวันนี้ยไม่ใจดีแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนนี่ให้ยืมได้ค่ะแต่ก่อนยืมไม่คืนนะประมาณสามหมื่นแล้วตอนนี๋ตวนี้ยี่สิบบาทนี่ตัดทวงเลยเดี๋ยวกินไปนะพาหมดแล้ว ดังอ่ะที่มีตังติดตัวหรือเปล่าเนี่ยบ้านใช่ไหมีตตตัังิดวมเอ็มเอ็มไม่มีตังเลยเหรอเอ็มสองร้อยเนี่ยเอามามามาจัดจัดซะมีมีพวงรอดละวันนี้รอดละเติมน้ำมันหรือยังเฮ้ยจเติมน้ำมันแก๊สแม็กก่อนนะเฮ้ยเติมน้ำมันเราจ่ายบาทเออมีบาทเออมีบาทก็ให้หมดนั่นเลยเต็มบ้าเหรอไปบางทีไปขึ้นทางบวช บ๊ายบายจัจกัะตอนเย็นอาจจะไม่อยู <ma e> ่ไปไหนไม่แหนใครเดาแล้วเว้ยบอกว่าแน่บอกว่าแน่ผู้หาเรื่องก็ไม่รู้ไงจะมาไหมล่ะก็ไม่ชวนอ่ะคุยเรื่องความรับกันเดี๋ยวนี้ก็มีความรักไม่ถึงหรอกทุกคนไปป่ะเป็นเอาไปไหนกันน้ำหรอ บายบายแต่งสวยแั่น่ารักไม่ได้ยินเลยที่ชมมันไปอ่ะน่ารักเลิสวัสดีครับทำไมคุณต้องแต่งตัวเนียบขนาดนี้ะดูดีนาะดลว้าวจิ้มจะพูดไหม